พระเอกดังยอมรับสนุกกับความโสดแม้มีมองสาวๆอยู่แต่ไม่ถึงขั้นจีบ หลายคนต่างจับตามองเรื่องความรักของพระเอกหนุ่มสุดฮอตคนนี้อยู่เรื่อยๆ อย่างมิกค์ ทองระย้า โดยเราจะเห็นว่าไม่ว่าหนุ่มมิกจะถูกจิ้นกับนางเอกคนไหน ก็ต้องจ่อไมค์สัมภาษณ์อยู่ตลอดว่าลุ้นขึ้นหรือไม่ หนุ่มมิกก็ออกมาอัปเดตสถานะหัวใจให้ทราบกันอยู่เสมอว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน ล่าสุดหนุ่มมิกได้อัปเดตสถานะหัวใจยังโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็มีมองสาวๆอยู่บ้าง มีกดไลค์รูปบ้าง แต่ไม่ถึงขั้นจีบ ถามว่าห่วงความโสดไหม ไม่ถึงขั้นห่วงความโสด แต่ยังสนุกกับการเป็นโสด ยังไปเที่ยวทำงานแบบสนุกๆ และทำอะไรก็ทำได้อยู่นั่นเองจ้า